มงคล38ประการ ข้อที่4 ปฏิรูปเทสวาโสจะ อยู่ในปฏิรูปประเทศ หรือการอยู่ในถิ่นอันสมควร คือการเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เอื้อต่อการดำเนินชีวิต และการสร้างความดีความเจริญก้าวหน้า ทั้งทางโลกและทางธรรม ถิ่นอันสมควรมักจะประกอบด้วย4อย่างคือ อาวาสเป็นที่การเดินทางสะดวกปลอดภัย ไม่มีแหล่งอบายมุข อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ สามารถจัดหาได้ง่าย บุคคลเป็นที่มีคนดีมีศีลธรรม มีน้ำใจใฝ่หาความก้าวหน้า ไม่เป็นที่รวมของโจรผู้ร้ายหรือนักเลงอันธพาล ธรรมะ เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ มีโรงเรียนและมีพระภิกษุหรือบัณฑิตผู้รู้ธรรม คอยอบรมสั่งสอนศีลธรรม การอยู่ในถิ่นอันสมควรนี้ เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้บุคคลสามารถสร้างบุญกุศล และมีความสุขความเจริญในชีวิตได้เต็มที่ เจริญพร